Sit เร็ว sit sit down sit
มันเป็น
กล้วย
กล้วย
รอ รอก่อนเดี๋ยวอบให้กิน มืออะมือ มือ มือ อ่ะคราวนี้ sit sit ก่อน sit sit down แล้ว sit sit down เก่งมาก รอนะคราวนี้รอ เดี๋ยวแม่หั่นไม่เสร็จสักที
ไม่เอากระดาษไอ้นี่ก็จะได้วาง
อืมก็ได้ ต้องเก็บตรงนี้ออกก่อน
จืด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 เอาอีกไหมเอาอีกไหมแอมให้ อ้าวเก่งมาก
ใส่ถาดใส่กระดาษไป
เอาใส่ถาด ขอเวลาขายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา รออยู่นั่นแหละ เอาอ่า sit down sit เลย sit sit down ข้าวปุ้น sit down sit down sit รอก่อนอืมอืม sit sit down เลย
เพราะว่าตัวนี้ต้องล้างแอร์
ของใครเนี่ย ของใคร ของใคร
เอาแบบไหน
Sit ก่อน sit
เอาหั่นแบบไหน
หั่นแบบ stick ของใคร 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 หน้าเหมือนแซลมอนขึ้นทุกวันของใคร ของใครบอกก่อน ของหนูบอกก่อน ของหนู I love you I love you sit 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 ก่อน sit down sit down ของหนูใช่ไหม ของหนูพูดกันอีกของหนู โอเค โอเค รอรอรอ นมกล้วย นมกล้วยของใครเอ่ย ของใครเอ่ย ของใครเอ่ย กล้วยอบของใครเอ่ย ของใครเอ่ย อืม รอนะ รอ เดี๋ยวก็ได้กิน ตัวเบลเลอร์เลยข้าวปุ้นอะ ว้าว เดี๋ยวมาดูกันว่าอบแล้วจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้สำหรับสามารถอะไรนะ ถ้ากินขนมบ่อยๆอ่ะจะเป็นแบบพวกโซเดียมเยอะไง ก็เลยอบผลไม้ให้ซะเลย ผลไม้ที่นี้ก็คืออันดับแรกคือกล้วยกันนะ หาง่ายนะคะ ไปขโมยเอาข้างบ้านมา <laughs> ก็แบบมันแบบหวีมันมาอยู่บ้านเราปะ อ่ะโอเค รอไปนะข้าวปุ้น ก่อนมากินก่อน
เพราะว่าหนึ่งเรื่องของมันเยอะมาก Introduction to Nanotech
โอ้
มัน
หมากัดปาก
Early Technology ถ้าเป็นหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจะเป็น Early Technology อ๋อโอเค ถ้าหัวข้อเหลืองจะเป็นหัวข้อย่อย The Rise of Hollywood Studio
นะบอกนะ
System แสดงว่าอ่านแค่
กรอบมาก
ผมคิดว่าน่าจะอ่านแค่ เอ่อ
อ่า
ของใคร
เยอะมากจริง